สัปดาห์ที่แล้วดิฉันกับพิมมาดากับคุณแม่ หรือว่าคุณยายของน้องพิมนั่นเองนะคะ ไปซื้อของกันค่ะหลังจากที่ไปทำธุระในตัวอำเภอหนองหานเสร็จ ก็ไปซื้อของในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ นี่คุณยายกับคุณหลานก็กำลังเลือกของกันอยู่
ซื้อผัก อันนี้เป็นสันคอหมู สิเป็นอันนี้ได้เนาะพิมพ์ คอหมูย่างอันนี้ได้เนาะ แม่นล่ะ แพงกว่าหมูพร้อม นี่คอหมูย่าง เออ นี่ไม่ใช่ พ่อจะบอกให้เอาคอหมูย่าง เอาจักสามชิ้นลูก พี่ไปว่าเขาสิเอาอันปีกบน ปีกบน95หนึ่งดิพิมพ์พี่จะเอาปีกบนหรือปีกกลาง ปีกกลางบอก ถือก็กันเป็นร้อยคนนี้ นี่195นั้น95ของสดที่ได้ คอหมูย่าง โครงไก่ อันนี้โครงไก่ อันนี้ปีกไก่บด แล้วก็ซี่โครงหมูกระเทียมขนมไทย ตามแต่มาม่าเนี่ยเป็นบ่
โอ้ยห่อเดียวนะ
ครบเรียบร้อย ย่าอยู่เสร็จแล้วลูก เดี๋ยวตาถ่ายย่ายของเฮาครบแล้ว รอยาย
ได้ของครบแล้วก็มาค่ะ จ่ายตังกัน
ปิดท้ายด้วยมาหาซื้อครีมซื้อทอง เพิ่นว่าข้างในมันแพงเขาเลยสิมาเอาอยู่นี่ แม่เพิ่นก็สิเข้าไปซื้อกุนเชียง เจ้าโปรดเจ้าประจำเพิ่นค่ะ เพิ่นมักหลายกุนเชียงร้านนี้
ได้ของครบตามที่ต้องการแล้วก็ไปค่ะ เข็นรถเอาของไปขึ้นรถ กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน